สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับผมกลับมาเจอเช่นเคยข่าวสารเชลซีและข่าววงการฟุตบอลแบบนี้นะครับ เพิ่งตื่น <laughs> เมื่อคืนโอ้โหดูเสร็จปุ๊บนะแล้วก็ โพสต์ในเพจโพสต์ใน community ไปใช่ป่ะแล้วก็ นอนเนาะตื่นไปส่งลูกอะไรประมาณนี้ทั้งทำงานแล้วก็กว่าจะได้มาทำคลิปนะครับผมก็ขออภัยทุกคนด้วยที่มาช้านิดนึงนะครับผมเดี๋ยวไปอัปเดตกันนะเรื่องของบทสัมภาษณ์นะครับผมแล้วก็มีข่าวต้องการเสริมนักเตะใหม่ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวคืนนี้นะเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์หลังเกมแล้วกันนะครับผมมาช้านิดนึงแต่ก็เดี๋ยวมาเจอกันนะทุกคนนะอ่ะโอเคแต่ก่อนจะไปเริ่มนะครับผมขอไปพูดถึงคนนี้ก่อน กับขอบคุณนะครับผม Dip CBD นะครับผมอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับผมช่วยเพิ่มนะครับผมประสิทธิภาพในการนอนนะและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับผมช่วยผ่อนคลายลดความเครียดลดอาการปวดเมื่อยนะครับผมและช่วยให้นอนหลับดีขึ้นด้วยนะครับผมมี4 product มาแนะนำกดซื้อด้านล่างได้เลยนะครับผม Sleep Gummy นะแล้วก็ Morning Gummy นะครับผม Immune Gummy แล้วก็ CBD Oil นะครับผมใช้หยดใต้ลิ้นนะผสมเครื่องดื่มเพื่อเพิ่มการผ่อนคลายได้ด้วยนะครับผมใครสนใจกดซื้อด้านล่างได้เลยขอบคุณ Dip CBD ด้วยนะครับอ่ะ มาเข้าเรื่องของเรากันเลยแล้วกันนะครับผมอย่างที่บอกไปเมื่อคืนเวลา 2:00 นนะเชลซีลงเล่นนัดแรกนะครับผมในศึกสโมสรโลกนะแล้วก็ชนะไปนะครับผมชนะ LAFC ไปนะครับผมของโอลิเวอร์ชิรูนะชนะไป2-0นะครับผมครึ่งแรกเนี่ยได้ประตูชัยนะได้ประตูนะครับผมจากฝั่งของเปโดเนโต้ใช่ป่ะนิโคลัสแจ็กสันนะโชว์ skill นะครับผมแล้วก็จ่ายทะลุช่องให้กับเปโดเนโต้นะแล้วก็เลี้ยงตัดเข้าไปแล้วก็ยิงเสาแรกสวยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มาลูกที่2นะครับผมเป็นจังหวะที่ ดีแลปเนี่ยเปลี่ยนลงมานะแล้วเดี๋ยววันนี้ต้องพูดถึงดีแลปเยอะๆเลยนะครับผมเดี๋ยวในไลฟ์เดี๋ยวไปพูดกันแล้วกันนะก็ เขาเรียกอะไรนะหาพื้นที่ของตัวเองได้นะแล้วก็หลุดไปทางฝั่งขวาแล้วก็เปิดสวยๆอ่ะเปิดโค้งๆมาเลยนะครับผมไปตรงตัวเอนโซ ฟ r นันเดสเนี่ยพักบอลแล้วก็ยิงเข้าไปนะทำให้เป็นประตูนะครับผมประตูที่2นะแล้วก็ชนะไป2-0นะครับผมทีนี้ อย่างที่บอกนะไม่ได้มีแค่เชลซีนะครับผมที่ชนะเนี่ยคู่เมื่อตอน 8 โมงนะครับผมฝั่งของฟลาเมงโก้เนี่ยก็ลงเจอกับตูนิสนะครับผมแล้วก็ฟลาเมงโก้ก็ชนะไป2-0ด้วยนะตอนนี้หัวตารางนะครับผมเท่ากันนะฟลาเมงโก้กับเชลซีนะครับผมชนะที่2-0เท่ากันเดี๋ยวรอดูกันในนัดหน้าเนี่ยถ้าเจอกันจะเป็นยังไงจอร์จินโญ่จะเจอทีมเก่าด้วยนะแล้วก็ฟิลิเป้หลุยส์นะครับผมเขาเรียกนะกุนซือของฟลาเมงโก้ตอนนี้เนี่ยก็เป็นอดีตนักเตะของเชลซีด้วยนะครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าผลงานเนี่ยตอนที่เจอกันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปว่ากันในไลฟ์หลังเกมคืนนี้แล้วกันนะครับอ่ะ โอเคทีนี้เนี่ยไปพูดถึงบทสัมภาษณ์ของเอนโซ มาเลสกาหน่อยแล้วกันนะครับผมหลังจากจบเกมเนี่ยมีการพูดถึงว่ายังไงนะมาเลสกาเนี่ยบอกว่า เราเนี่ยเป็นมืออาชีพนะและต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์หรือสภาพแวดล้อมทุกอย่างเลยสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือพฤติกรรมของนักเตะทัศนคติและอีกครั้งนะวันนี้เนี่ยพวกเขาแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพนะและความต้องการที่มีเนี่ยเพราะว่ามันสำคัญนะที่จะชนะในวันนี้และก็ไม่เสียประตูด้วย เราเนี่ยจบฤดูกาลนะครับผมของพรีเมียร์ลีกนะแล้วก็ได้แชมป์ยูโรปาลีกด้วยนะครับผมได้อย่างแข็งแกร่งนะในเรื่องของการป้องกันเนี่ยเราเสียประตูไม่มากนักนะวันนี้เนี่ยเรายังคงรักษาแนวทางนั้นนะครับผมและเราเนี่ยต้องการที่จะรักษาทัศนคตินี้ต่อไป มาเลสกาเนี่ยยังถูกถามนะครับผมเรื่องของกองหน้า2คนเนี่ยโอ้โหที่โชว์ผลงานได้ทั้งคู่เลยนะแจ็คสันก็จ่ายนะครับผมเลียมดีแลปลงมาแล้วก็จ่ายด้วยเหมือนกันนะมาเลสกาเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้นะเขาบอกว่า ทั้ง2คนเนี่ยเป็นหมายเลข9ที่ดีมากๆนะแล้วหวังว่าทั้งคู่เนี่ยจะสามารถยิงประตูแล้วก็แอสซิสต์ได้เหมือนวันนี้ด้วยนะเพราะผมเนี่ยชอบนะที่มี4หรือ5นักเตะเนี่ยที่ยิงได้10หรือ12ประตูแต่ละคนนะครับผมมากกว่ากองหน้าคนเดียวที่ยิงไป40ประตูเอนโซวันนี้ก็ยิงได้อีกครั้งหนึ่งนะซึ่งมันดีมากๆด้วยเหมือนกันปีที่แล้วเนี่ยเราพยายามใช้การโจมตีที่หลากหลายนะอาวุธที่แตกต่างกันเราเนี่ยยังมี2หรือ3เดือนที่เราขาดทั้งแจ็คสันแล้วก็มาร์กิวไปเราเนี่ยพยายามจะหาวิธีการแก้ปัญหาต่างๆนะแต่แน่นอนเมื่อคุณมีกองหน้านะครับผมที่เหมือนทั้งฝั่งของนิโคลัสแจ็คสันนะแล้วก็เลียมดีแลปนะมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆในฐานะของโค้ชด้วย คุณเนี่ยรู้นะครับผมว่าสามารถเลือกใครสักคนนะและพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีด้วยเหมือนกันนะแล้วก็มาปิดท้ายนะครับผมมีการชมเปโดเนโต้ด้วยนะครับผมที่ยิงประตูแรกให้กับทีมได้นะมีการพูดถึงว่ายังไงนะครับผมฝั่งของมาเลสกาเนี่ยบอกว่าเปโดเนโต้เนี่ยเป็นคนที่ดีมากๆนะมีความเป็นมืออาชีพสูงทำงานอย่างหนักทุกวันนะแล้ววันนี้เนี่ยเขาเล่นได้ดีมากๆตั้งแต่เขามาที่นี่เนี่ยเขาก็ยอดเยี่ยมมากๆเลยฤดูกาลหน้าเนี่ยเขาน่าจะดีขึ้นได้อีกนะเรื่องของการทำประตูแล้วก็แอสซิสต์แต่โดยรวมแล้วเนี่ยเราเนี่ยมีความสุขกับเปโดเนโต้มากๆด้วยเหมือนกันนะก็ชมเยอะเลยชมเยอะเลยนะครับผมก็ อย่างที่บอกนะมีกองหน้าให้ใช้เนี่ย2คนสไตล์ไม่เหมือนกันด้วยนะเดี๋ยวไปว่ากันในรายละเอียดคืนนี้กันแล้วก็เปโดเนโต้เนี่ยน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆด้วยเหมือนกันแล้วก็ไม่รู้ว่าจะยึดฝั่งขวาเป็นตัวจริงไปได้ตลอดเลยหรือเปล่านะวันนี้โชว์ผลงานได้ดีมากๆด้วยเหมือนกันนะครับผมแล้วมาเลสกาบอกแล้วนะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยๆกันยิงมากกว่าที่จะมีกองหน้าสักคนหนึ่งแล้วยิงไป40ประตูด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันนะก้าวแรกทำได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วกันในเกมกับฟลาเมงโก้ในเกมที่เจอกับตูนิสนะครับผมแล้วก็ในศึกสโมสรโลกเนี่ยเชลซีจะไปจบที่ตรงไหนรอติดตามกันให้กำลังใจทีมไปด้วยกันนะครับ โอเค นอกจากมาเลสกาเนี่ยยังมีการให้สัมภาษณ์นะของรีวายโควิลด้วยนะครับผมก็โหลองไปดูคลิปได้นะพูดแบบพูดยืนหน้ายิ้มพูดด้วยความมั่นใจอะไรประมาณนี้นะครับผมรีวายโควิลเนี่ยกล่าวหลังเกมว่ายังไงนะให้สัมภาษณ์นะครับผมรีวายโควิลเนี่ยบอกว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือการได้ชัยชนะนะและนั่นเนี่ยคือสิ่งที่เราทำได้เราเนี่ยมีการเลือกช่วงเวลานะที่เราสามารถโจมตีได้และช่วงเวลาที่เราสามารถเก็บบอลไว้กับตัวได้ด้วยเหมือนกันมันไม่ใช่ผลงานที่สมบูรณ์แบบแต่ในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์เนี่ยคุณแค่ต้องชนะเท่านั้นนะเราเนี่ยกำลังดำเนินเผชิญหน้านะครับผมกับทีมที่แตกต่างกันนะและมันกลายเป็นความท้าทายครั้งใหญ่แต่เราเนี่ยสนุกนะก็พร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับผมในทัวร์นาเมนต์เนี่ยเริ่มต้นขึ้นแล้วนะแต่ตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยมุ่งเน้นในเกมถัดไปแล้วด้วยเหมือนกันนะ ฝั่งของโควิลเนี่ยพูดนะบอกว่าการเก็บคลีนชีทเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับกองหลังนะคุณรู้ว่าเราเนี่ยมีการโจมตีที่ดีนะที่ยอดเยี่ยมนะพวกเขานี่ยิงประตูได้สม่ำเสมอดังนั้นเนี่ยกองหลังอย่างเราในทีมเนี่ยเราต้องเก็บคลีนชีทเพื่อคว้าชัยชนะด้วยแน่นอนพวกเขาเนี่ยมีโอกาสของพวกเขานะครับผมแต่หวังว่าในเกมถัดไปเนี่ยเราจะสามารถลดโอกาสเหล่านั้นได้ด้วยเหมือนกันนะ ทีนี้ฝั่งของโควิลเนี่ยก็มีการชมนะครับผมทั้งเลียมดีแลบนะแล้วก็ดาริโอเอซูโกนะครับผมตัวใหม่ที่เพิ่งลงประเดิมสนามนะฝั่งของโควิลเนี่ยบอกว่าโอ้พวกเขาทุกคนเนี่ยเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมานะภาษาอังกฤษใช้ว่า young lads นะครับผมเขาบอกว่าและทุกคนเนี่ยมีบุคลิกที่ดีจริงๆนะผมคิดว่านั่นเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดผมคิดว่าทุกคนเนี่ยรวมถึงแฟนๆเนี่ยจะเห็นว่าพวกเขาเนี่ยคือนักเตะที่ยอดเยี่ยมพวกเขาเนี่ยมาที่นี่ด้วยเหตุผลเพื่อช่วยทีมด้วยเหมือนกันนะอ้าวก็ ชมเพื่อนร่วมทีมนะอ้าวก็เดี๋ยวรอดูเมื่อวานก็เล่นได้ดีเลยนะรีไวโควิลเนี่ยมีจังหวะที่เหมือนแบบแตะบอลแล้วก็เลี้ยงขนานเส้นไปอะไรประมาณนี้เมื่อวานก็เล่นด้วยความมั่นใจช่วยเติมเกมรุกด้วยนะเมื่อวานนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูนะว่าจะโชว์ฟอร์มได้ดีแบบนี้ไปในแบบทั้งฤดูกาลด้วยหรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าฟอร์มของรีไวโควิลจะเป็นยังไงนะครับ โอเคเอาส่วนข่าวต่อไปนี่แน่นอนนะครับผมต้องมีบทสัมภาษณ์ของคนนี้ด้วยนะเลียมดีแลบนะหลังจากที่ลงมาเล่นประมาณ26นาทีนะครับผมแล้วก็ทำได้1แอสซิสต์ด้วยนะครับผมฝั่งของเลียมดีแลบเนี่ยมีสถิติมาเล่าให้ฟังก่อนเขาบอกว่า ลงเล่นมาทั้งหมด26นาทีนะสัมผัสบอล14ครั้งผ่านบอลสำเร็จ6จาก8ครั้งนะผ่านบอลถึงที่สุดท้ายเนี่ยได้1ครั้งครอสบอลสำเร็จเนี่ย1ครั้งนะแย่งบอลกลับมาครองได้2ครั้งสร้างโอกาสได้2ครั้งสร้างโอกาสทองได้1ครั้งทำได้1แอสซิสต์นะเมื่อวานเนี่ยเสียดายที่ไม่ได้ยิงนะฝั่งของดีแลบเนี่ยให้สัมภาษณ์หลังเกมนะบอกว่า มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากสำหรับผมนะผมเนี่ยตื่นเต้นมากที่ได้มาอยู่ที่นี่และได้ลงเล่นและมีส่วนร่วมกับเกมแรกของผมเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆพวกเขาเนี่ยต้อนรับผมได้ดีมากๆเลยนะผมเนี่ยมีโอกาสฝึกซ้อมแค่ไม่กี่ครั้งเองผมแทบจะรอไม่ไหวที่จะฝึกซ้อมมากขึ้นไปมากกว่านี้มันสำคัญมากนะที่จะช่วยทีมและผมเนี่ยอยากยิงประตูบ้างเหมือนกันแต่มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะเสมอเลยนะครับผมกับผลการแข่งขันนะมันคือฟุตบอลนะครับผมมันคือสโมสรที่เหลือเชื่อนะคุณเนี่ยต้องเติบโตจากการแข่งขันด้วยเหมือนกันนะอันนี้นักข่าวถามเรื่องกับการที่เปลี่ยนลงมาแทนนิโคลัสแจ็กสันนะเขาพูดถึงว่าแบบเอ้ยมันก็คือการแข่งขันนั่นแหละเนาะแล้วก็จะทำให้เราเติบโตขึ้นไปด้วยเหมือนกันนะครับผมก็เมื่อวาน เนี่ยเล่นผมว่า เป็นสิ่งที่เมื่อวานผมโพสต์ไปว่าโอ้โหแม่งเปลี่ยนลงมาจังหวะแรกยังไม่ทันทำอะไรยังไม่ได้แตะบอลเลยด้วยซ้ำนะไปชนกองหลังเขาก่อนแล้วก็โดนฟาวไปด้วยนะครับผมแบบเป็นแบบกรรมการก็ให้ฟาวไปนะเมื่อวานก็ดุเหมือนกันนะครับผมสำหรับเลียมดีแลบนะแล้วก็ไวมากๆด้วยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวไปว่ากันในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันแต่มีทรงที่ดีมากๆเลยนะสำหรับเลียมดีแลบนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปเป็นเรื่องของการเสริมทีมนะอย่าลืมเมื่อวานเนี่ยไปตลาดเปิดอีกรอบแล้วด้วยเหมือนกันนะครับผมอันนี้เนี่ยมีรายงานจากเลอกิฟนะแล้วก็ฝั่งของเดวิดออนสตีน tier 1เลยอาร์ติก UK นะครับผมรวมถึงฟาบิโซโรมาโนด้วยนะครับผมจากเลอกิฟนะอูโกกิลเลเม่นะครับผมมีการบอกว่า ฝั่งของเลอกิฟเนี่ยบอกว่ามาลิกโฟฟาน่าคนในรูปนะครับผมปีกทีมชาติเบลเยียมวัย 20 ปีนะครับผมของโอลิมปิกลียงเนี่ยที่ซื้อมาจากเกงนะครับผมด้วยค่าตัวเนี่ย 19.5 ล้านยูโรในเดือนมกราคม 2024 และยังมีสัญญากับทีมเนี่ยจนถึงปี 2028 ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่มูลค่าสูงสุดของทีมในตอนนี้นะโดยในฤดูกาลล่าสุดเนี่ยเขาทำไปได้ 5 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์จากการลงเล่น 29 นัดในลีกเอิง เขาบอกว่าตลอดช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายสโมสรในอังกฤษเนี่ยแสดงความสนใจต่อแข้งรายนี้นะรวมถึง Nottingham Forest นะครับผมและล่าสุดเนี่ยก็คือเชลซีนะทีมที่ก้าวเข้ามาสู่ในขั้นตอนการติดต่อโดยตรงกับฝ่ายบริหารของลียงเพื่อเริ่มต้นพูดคุยอย่างเป็นทางการนะโดยโฟฟาน่าเนี่ยคือหนึ่งในเป้าหมายของกลยุทธ์เชลซีที่ต้องการจะเซ็นสัญญากับดาวรุ่งระดับแถวหน้าของโลกนะแต่ยังไงก็ตามยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในตอนนี้ด้วยเหมือนกัน เลอกิฟมาเสร็จปุ๊บนะครับผมฝั่งของเดวิดออสตินก็มาเลยเหมือนกันนะมีการพูดถึงนะครับผมเรื่องของโฟฟาน่านะบอกว่า เชลซีเนี่ยได้แสดงความสนใจแบบไม่เป็นทางการต่อมาลิกโฟฟาน่านะปีกวัย 20 ปีนะครับผมทีมชาติเบลเยียมของโอลิมปิกลียงโดยสโมสรเนี่ยจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยกำลังพิจารณาทางเลือกหลายรายนะครับผมในตำแหน่งปีกฝั่งขวานะครับผมโทษทีปีกถนัดปีกซ้ายถนัดขวานะครับผมหลังจากที่ตัดสินใจไม่เซ็นสัญญากับเจดอนซานโชของแมนยูไนเต็ดนะขณะที่ดีลของเจมี่คิทเทนนะของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ไม่สามารถปิดดีลได้ทันช่วงเวลาเปิดนะครับผมก่อนที่จะมาถึงคัพเวิลด์คัพนะโฟฟาน่าเนี่ยย้ายจากเกนนะครับผมในเบลเยียมเนี่ยมาร่วมทีมลียงนะเมื่อมกราคม 2024 โดยมีสัญญาจนถึงปี 2028 นะแล้วก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะครับผมด้วยการยิง 11 ประตู แล้วก็ทำไปอีก 6 แอสซิสต์จากการลงเล่น 41 นัด รวมทุกรายการ รวมถึง 6 ประตูเนี่ยระหว่างนะครับผมพาลียงทะลุเข้ารอบรองชนะเลิศยูฟ่ายูโรปาลีกด้วยนะครับผมเขาเนี่ยถูกเรียกติดทีมชาติเบลเยียมชุดใหญ่ครั้งแรกนะในเดือนตุลา 2024 นะแล้วก็ลงเล่นไปแล้ว 1 นัดในระดับนานาชาตินะครับผมขณะนี้การเจรจาระหว่างเชลซีกับทีมงานของนักเตะเนี่ยยังคงดำเนินต่อไปด้วยเหมือนกัน ทิ้งท้ายจากโรมาโน่นะครับผมมีการบอกว่านะเชลซีเนี่ยเอาจริงๆยังสนใจนะครับผมจะมีคิดเทนอยู่นะแต่การเจรจากับดอร์ทมุนด์เนี่ยยังไม่คืบหน้านะครับผมสโมสรเนี่ยได้มีการสอบถามมาลิกโฟฟาน่าในช่องทางการติดต่อโดยตรงกับโอลิมปิกลียงแต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอในช่วงเวลานี้ด้วยเหมือนกัน ไปดูฟอร์มมาก็ เขาเรียกเลี้ยงกินตัวได้เร็วนะครับผมคล่องเหมือนกันนะก็น่าจะเป็นสไตล์ที่เชลซีชอบเนี่ยแหละแล้วก็ยิงได้แล้วก็เปิดได้ดีด้วยเหมือนกันนะครับผมมี vision ที่ดีนะอ้าวก็เดี๋ยวรอดูนะว่าไม่รู้ว่าเชลซีจะเหมามา2เลยหรือเปล่าเอาทั้งคิทเทนด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวมาลิกโฟฟาน่าคนนี้ด้วยหรือเปล่านะมีโฟฟาน่าอีกแล้วโฟฟาน่าเก่งที่หมายอ้าวก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าจะมีข่าวเพิ่มเติมอะไรกับคนนี้ด้วยหรือเปล่านะผมคิดว่า อันนี้ไม่น่าจะมาแทนคิทเทนนะผมคิดว่าน่าจะเบิ้ล2ไปเลยด้วยซ้ำเพราะอย่าลืมเราไม่มีปีกซ้ายแล้วนะเว้ยแล้วถ้าสมมติว่า คุยแล้วราคาไม่แรงเนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะได้ทั้งโฟฟาน่าแล้วก็คิทเทนก็เป็นไปได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยเชลซีจะได้ตัวนี้มาร่วมทีมหรือเปล่านะครับผมอ่ะโอเคแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของบดินมีเรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมคิดเห็นข่าววันนี้ลีดับบอกเสียดายไม่ได้ยิงสักลูกนะครับผมน่าจะยิงได้สักลูกนะได้ทั้งแอสซิสต์ได้ทั้งยิงด้วยนะดีแลบบอกเสียดายนะครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเกมนัดต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็เชลซีเมื่อคืนใครดูบ้างชนะไป2-0เดี๋ยววันนี้เจอกันในไลฟ์หลังเกมนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายนะอ้าวใครเคยดูฟอร์มของมาริโฟฟาน่ามั่งนะครับผมฟอร์มเป็นยังไงอยากได้หรือเปล่าคิดเห็นไงคลิปวันนี้ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมลาคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ